สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่แหละครับได้เวลาเลิกงานแล้วครับพี่น้องช่างเพิ่นก็ได้กลับบ้านแล้ว เพิ่นก็ได้ฉาบหม้องห้องรับแขกก่อนครับ เป็นจั่งใดเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งทางในครับ นี่แหละครับบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งฝนก็ตก แรงครับพี่น้องได้หยุดไปแล้ว นี่ครับ ทั้งตกทั้งลมพู้นล่ะครับ ลมแรงครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ ว่าช่างเพิ่นเก็บรายละเอียด ส่ำใดครับ ช่างฉาบเราก็ได้กลับบ้านแล้วครับเพิ่นเก็บรายละเอียดแล้วเพิ่นก็ได้กลับบ้าน มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่ครับ ชั้นสองเพิ่นก็ได้เอานั่งร้านขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปเตรียมไว้ก่อน แล้วมื้อใหม่ค่อยมาว่ากันใหม่ครับพี่น้อง FC ครับ ก็สิพาพี่น้องไปตรวจงานครับ นี่ครับฝนตกแรงครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงเราครับ มีความคืบหน้าไปหลายครับ เดี๋ยวสิพา ไปตรวจงานครับ ว่าเป็นจั่งใดช่างเพิ่นเก็บรายละเอียดงามบ่ครับ สมกับการ รอคอยบ่ครับ สมกับรวดเร็วบ่ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง FC ไปเบิ่งครับ นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ หม้องสมปูนครับนี่ นี่ครับหม้องช่างเพิ่นสมปูนฉาบครับนี่ อันนี้ก็เป็นเครื่องโม้ปูน เพิ่นก็ได้ห่อปูนไว้ครับ เพราะว่าฝนตกแรงครับ อายฝนถูกปูนบ่ได้ครับ นะครับ ทางช่างเพิ่นกลับแล้วครับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนครับ ไปตรวจงานว่าฮอดไสแล้วครับ เก็บรายละเอียดงามบ่ครับ สมกับ รวดเร็วบ่ครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
สวยแน่ๆครับตรงนี้เป็น signature อย่างบ้านชั้นครึ่งครับเป็นแทบจะเป็น signature ของศรีสะเกษสร้างบ้านเลยนะครับผม
นี่ครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ
ตอนนี้แอร์ เป็นสายไฟให้หลายห้องนะครับหลายๆห้องมากนะครับเพราะว่า
นี่ครับ
เผื่อไว้ครับ แล้ว ตอนนี้แขกไปมานะครับก็
เป็นระเบียบเรียบร้อยบ่ครับนี่
ถ้าเราเห็นแขกหรือว่ามี
พา พี่น้อง FC มาตรวจงานครับ นี่ครับฉาบแล้วก็สิงามประมาณนี้เลยครับ อันนี้แล้วเป็นบางส่วนครับ
นี่ก็เดียวครับก็มีของเราเป็นถ้ำนะครับผม
เดี๋ยวจะพาพี่น้อง FC ขึ้นไปข้างบนครับ ไปเบิ่งห้องสองห้องข้างบนก่อน นี่ครับ นี่เลือกห้องระเบียงก่อนครับ พาไปเบิ่งห้องระเบียงก่อน นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องระเบียงเฮา นี่ช่างเพิ่นก็ได้เอานั่งร้านขึ้นมาตั้งแล้วครับ นี่ครับ เอานั่งร้านขึ้นมาตั้งเอาไม้มากาดครับ เพื่อมื้ออื่นสิได้ทำการแสดงต่อครับพี่น้อง ฉาบต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องระเบียง ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างครับ ช่างเพิ่นก็ได้กลับก่อนเพิ่นก็ได้เตรียมของไว้ก่อนครับ เพิ่นฉาบปุ๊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 บแป๊บเดียวครับ มุมไผมุมมันครับ หลังจากผมอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งการทำงานครับมื้อเช้านี้ รวดเร็วทันใจครับ ช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ใครอยากสร้างบ้านโทรสอบถามได้ครับพี่น้อง 06378999 ครับ 666 ครับพี่น้อง ติดต่อได้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศห้องระเบียงครับ นี่พาพี่น้องย่างออกมาครับ เบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับ นี่ครับ อันนี้เป็นห้องระเบียง อากาศดีครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ข้าวก็เริ่มเขียวงามแล้วครับ ขึ้นเรื่อยๆ เริ่มเขียวงามขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ นี่ครับหม้องนี้ก็สิค่อยเก็บออกครับ ให้มันแปลนออก ให้ช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วเป็นบางส่วนก่อนครับ เบิ่งครับน้องอุ๋งอิ๋งก็เลยมาพักผ่อนครับ มื้ออื่นก็สิได้เดินทางต่อครับพี่น้อง มื้ออื่นก็สิได้เดินทางต่อ นี่ครับชีวิตหมอลำครับพี่น้อง สู้เอาครับอีหล่า ได้บ้านหลังบักใหญ่กับเพราะนี่ครับ เพราะหมอลำนี่แหละครับพี่น้อง เพราะเสียงของน้องความสามารถของน้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ นี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอีกห้องหนึ่งครับ นี่ไปเบิ่งห้องน้องอุ๋งอิ๋งครับ เพิ่นว่าเพิ่นเลือกห้องนี้ครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งครับ นี่ช่างก็ได้เตรียมนั่งร้านเข้ามาแล้วครับ มาตั้ง แล้วค่อยทำการแสดงต่อครับพี่น้อง FC ครับ คอยเปลี่ยนแปลงบ้านน้องอุ๋งอิ๋งไปเรื่อยๆนะครับ ช่างฉาบเรา ทำงานรวดเร็วทันใจครับ หลังผมอัปเดตให้เบิ่งยามมื้อเช้าครับ เพิ่นทำงานมุมไผมุมมันครับ อยู่มุมไผมุมมันครับ นี่ครับ เป็นบ้านหลังแรกครับ ที่ได้เปิดการทำงานของช่างครับพี่น้อง เพราะว่า FC ให้ความสนใจหลาย FC น้องอุ๋งอิ๋งก็อยากเห็น ว่าช่างเฮ็ดงานฮอดไสจั่งใดครับ มันก็อยากเห็น ก็เลยได้เปิดการทำงานครับ ปกติบ่เปิดเด้ครับพี่น้อง นี่ครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้านครับ นี่ หลังบ้าน ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง หลังฝนตกไปแฮงครับ แฮงเติบทั้งลมนะครับ ลมฝนครับ อันนี้เป็นห้องน้ำครับ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำเราสิบ่ทันได้ฉาบครับพี่น้อง เราสิฉาบทีหลัง เราสิเฮ็ดทีหลังครับ เราสิบ่ได้ฉาบ เราสิฉาบห้องก่อนครับ ภายนอกก่อน รอติดตามครับพี่น้อง รอติดตามไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่น้องก็สิได้เห็นความเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆล่ะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ครับ ช่างก็ได้กลับบ้านครับ ทำงานเรียบร้อยครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ไผเข้ามาก็มากดไลค์กดแชร์ครับ นี่ พามาตรวจงานครับตอนแลงๆ
มีใครอยู่ข้างนอกไหมครับ
นี่ครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้ก็บ่ทันแห้งดีแล้วครับนี่
ครับผม สวัสดี 1,200 ท่านผู้ชมครับผม ฉาบก็ไวอยู่ครับผม งานฉาบจะไวกว่างานก่อครับ
นี่ครับ บ่ทันแห้งดีครับพี่น้อง ช่างบ่เก็บรายละเอียดก่อนกลับบ้านครับ นี่ครับ ขี้ปูนบ่มีเลยครับพี่น้อง FC ครับ
โอ้ยข้างบนเลยครับ
เก็บรายละเอียดได้เสร็จสมบูรณ์ครับ
สวัสดีเกาหลีครับผม สวัสดี โทนสียังไม่ได้ตัดสินใจครับกระเบื้องก็ยังไม่ได้คุยกัน
นี่ครับหลังฉาบแล้ว
เดี๋ยววันนี้แหละผมจะพาน้อง
เพิ่นก็สิมาร้อยสายไฟเด้อพี่น้อง
อาจจะไม่มี
เพิ่นก็สิมาร้อยสายไฟ
บางสิ่งบางอย่าง
ร้อยสายไฟเสร็จช่างฟ้าก็สิได้เข้าครับ
อาจจะไม่สะดวกครับ
ก็ค่อย
จะไม่ถึงในคลิป
ปรับไปครับพี่น้อง
ที่ผมทำงานก็
ค่อย
กับพระเอกก็คุยกัน
ปรับครับ ช่างอันใดสิได้เข้า
ไม่สามารถเอาคลิปออกมาให้ดูได้
บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ เพิ่นฉาบแล้วครับ
เป็นส่วนตัวของเพื่อนนะครับ
มีหยังเปลี่ยนแปลงผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่ครับ หลังพาพี่น้องมาตรวจงานครับยามมื้อแลงช่างเพิ่นได้เลิกงานไปแล้วได้กลับบ้านไปหมดแล้ว
ก็งานหน้าที่เราครับผมเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก่อน
นี่ครับ
ค่อยว่ากันครับ งานบิวกิ้นนะครับตอนนี้เป็นเขามาพื้นที่แล้วครับก็ได้คุยกันในส่วนของข้าวครับแต่ถ้าตามคอนเซ็ปต์คือผมต้องทำ
บรรยากาศสดๆเลยพี่น้อง
กระเบื้องแล้วก็ทาสีครับแล้วก็
เอาละครับได้เวลาสมควรแล้วครับพี่น้อง FC ครับ คลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้ช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ผมก็สิลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ